วันนี้คุณกำลังกังวลเรื่องอะไรอยู่ วันนี้เรากำลังเริ่มชุดข้อความเรื่อง เอาชนะความกังวล ซึ่งเป็นการศึกษาโดยอ้างอิงจากพระธรรมฟีลิปปีบทที่สี่ข้อหกถึงเจ็ด ผ่านทางพระคำของพระเจ้า และฤทธิอำนาจของพระวิญญาณบริสุทธิ์ คุณสามารถได้รับการปลดปล่อยจากความกังวลทั้งหมดได้ ฉันเชื่ออย่างนั้น และฉันหวังอย่างสุดหัวใจว่า ชุดข้อความนี้จะเสริมสร้างความเชื่อของคุณให้มั่นคงยิ่งขึ้นได้ พระคัมภีร์บอกเราว่า อย่ากระวนกระวายในสิ่งใดๆเลย แต่จงทูลพระเจ้าให้ทรงทราบทุกสิ่งที่พวกท่านขอ โดยการอธิษฐานและการวิงวอน พร้อมกับการขอบพระคุณ แล้วสันติสุขของพระเจ้าที่เกินความเข้าใจ จะคุ้มครองจิตใจและความคิดของท่านทั้งหลายไว้ในพระเยซูคริสต์ ฟิลิปปีบทที่สี่ข้อหกถึงเจ็ด แล้ววันนี้คุณกังวลเรื่องอะไรอยู่ เป็นเรื่องการเงินของคุณหรือเปล่า เรื่องการเรียนหรือผลการเรียน เรื่องสุขภาพของคุณหรือลูกๆของคุณ เรื่องของอนาคตที่ยังไม่แน่นอน สำหรับฉันนั้น ฉันเคยกังวลเกี่ยวกับมุมมองของคนอื่น และสิ่งที่พวกเขาคิดเกี่ยวกับตัวฉัน และฉันมีคำถามอีกข้อให้คุณ ชีวิตของคุณจะเป็นอย่างไร ถ้าคุณไม่ต้องกังวลกับอะไรเลย ฉันไม่ได้หมายความถึงการใช้ชีวิตอย่างประมาท หรือขาดความรับผิดชอบ แต่หมายถึงการใช้ชีวิตด้วยวางสิ่งที่คุณไม่สามารถควบคุมได้ลง พระเยซูตรัสไว้อย่างชัดเจนในพระคำของพระองค์ว่า เพราะเหตุนี้เราบอกท่านทั้งหลายว่า อย่ากระวนกระวายถึงชีวิตว่าจะเอาอะไรกิน และอย่ากระวนกระวายถึงร่างกายว่าจะเอาอะไรนุ่งห่ม มีใครในพวกท่านโดยความกระวนกระวายสามารถต่ออายุของตนให้ยืนนานอีกนิดหนึ่งได้ แต่จงแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้า แล้วพระองค์จะทรงเพิ่มเติมสิ่งเหล่านี้ให้ ลูกาบทที่สิบสองข้อยี่สิบสอง ลูกาบทที่สิบสองข้อยี่สิบห้า ลูกาบทที่สิบสองข้อสามสิบเอ็ด แม้ความยากลำบากมักมาจากภายนอก แต่ความกังวลนั้นจะโจมตีเราจากภายใน และถ้าคุณเป็นเหมือนกับฉัน คุณจะเห็นว่าเราเป็นคนประเภทที่มักจะเชื่อในสิ่งที่ความคิดของเราบอก เรามักมองว่าความกังวลคือสัญชาตญาณหรือการหยั่งรู้ แต่ความจริงแล้วมันเป็นเพียงการบิดเบือนความจริงเท่านั้น ฉันทูลขอต่อพระเจ้าเกือบทุกวัน ให้พระองค์ปลดปล่อยฉันจากความกังวลทั้งหมด และนี่คือสิ่งที่เราสามารถทำได้ ทำในสิ่งที่เราทำได้ คือการหันมาหาพระองค์ และทำส่วนของเราในสถานการณ์นั้นๆ จากนั้นก็ปล่อยให้สิ่งที่เราทำไม่ได้ ให้ไว้ในพระหัตถ์ของพระองค์ คำอธิษฐานของฉันเพื่อคุณในวันนี้คือ ขอให้คุณทำในส่วนที่คุณทำได้ และปล่อยให้พระเจ้าทำในส่วนของพระองค์ สิ่งที่เป็นไปไม่ได้สำหรับเรา คุณคือการอัศจรรย์